อะควิเลเจีย หรือโคลัมไบน์ มีชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าโอดามากิ ที่มาของชื่อมาจากรูปร่างของดอกที่เหมือนพันด้วยด้ายสายป่านค่ะ เป็นต้นหญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ชอบขึ้นในที่โล่งแจ้ง มีแสงแดดส่องถึง ใบมีขนอ่อนๆ คล้ายดอกกระดิ่งคว่ำลง ที่ขึ้นอยู่บริเวณนี้มีทั้งสีเหลืองและสีม่วงค่ะ ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ดูเหมือนจะมีน้ำหวานด้วย มีผึ้งมีแมลงตัวเล็กตอมหึงเลยค่ะ แต่แมลงจะบินไวมาก เหมือนรู้ว่าเรามารบกวน บินหนีไปหมดค่ะ ถ่ายทันได้แค่ตัวเดียว ที่สวนผักก็ขึ้นอยู่เยอะมาก พอขึ้นอยู่รวมกับผักจากดอกไม้ก็กลายเป็นวัชพืชเลยต้องเอาออกค่ะ